สวัสดีครับวันนี้เราพากันมาเบิ่งงัวครับคู่นี้ครับ ซื้อมา เพิ่นว่าจะขายนะครับผม สวยนะครับงัวตัวใหญ่ แม่ลูกครับ ขาย50,000ว่าซั่นครับ พ่อบนอครับ นะครับเพิ่นว่านะ ลึงคนได้ครับ งัวงาม อันนี้ตัวแม่ครับเป็นงัวพันธุ์ 55,000ซื้อไปเลี้ยงนะครับ เป็น ตัวนี้ครับมึงหูครับ สไตล์พันธุ์ดามันครับ ดูเดียวครับ55,000ครับ เป็นแต่ชื่อละ ผมว่าเป็นแต่ชื่อว่าน้องผมกับเบิ้งโง่บ่เป็นครับ เลยไม่ซื้อไปเมื่อขอเบิ้งของเพิ่น ซื้อไปหาตัวผู้มาครับเอาน้ำเชื้อตัวผู้มาทับ ก็สีงามครับผมมาตัวใหญ่ดี นี่คือคู่ลูกครับ ลูกก็ชีเป็นสาวแล้ว ตัวแม่นะครับ <coughs> พีบาทนี่ ปูปี้ปูปี้บัน เบื้องหน้าครับ โอ้ยหนาไหม เพิ่นว่าเพิ่นขายเวลาครับคู่หนึ่งแม่ลูกคือกันครับพันสายพันธุ์เดียวกันคือ ขายไป60,000 65,000นะครับ คู่นี้ขาย55,000ครับ เลยสนใจติดต่อมาเบิ่งครับผม แอบลงมาเนี่ยผมจะได้มาถามเพิ่นว่า เพิ่นมีรถมีอย่างในบ่นะครับ ผมจะมาเบิ่งให้ท่านมีคนอยากสนใจ55,000ได้คู่หนึ่ง นะครับ สวยครับ เดี๋ยวผมถามเจ้าของเพิ่นว่ารถที่ เพิ่นว่าเพิ่นก็เอามาแพงให้กันครับ เป็นคู่ตัวแม่นะครับ แม่ลูกคู่กับตัวแม่แม่กับตัวแม่นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปมาครับผู้ใดอยากได้ผู้ใดว่าจังใดก็คอมเมนต์มาครับสวยบ่ พอซื้อบ่ราคานี่ครับ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ